สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา 12 ราศีครับ ว่าราศีไหนจะโชคดีมีลาภ หรือราศีไหนจะมีเคราะห์อุบัติเหตุจะได้เตรียมป้องกันและแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่ APlayTV นะคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะวิเคราะห์ท่านที่เกิดราศีมังกร
เป็นยังไงบ้างอาจารย์
ปักนี้นะครับถ้าดู จากเจ้าไตรภพคือ3ราศีเนี่ยนะ คือดูตัวท่านเองเนี่ยนะหมายถึงว่าตนุกระสุขภาพเป็นยังไง ตอนนี้เราไปดูที่กระดุมพระเนี่ยการเงินของท่านเนี่ยนะ ต้องระวังครับอนาคตนะฮะมันจะวินาศ ฉะนั้นตอนนี้ไม่ควรจะลงทุนอะไร
มันวินาศหายไปไหนหมดล่ะอาจารย์
เอาดูที่คุณคิดดีหรือไม่ดีนะ
อ่ะ
ถ้าคิดดีมันก็ไม่เป็นไร ถ้าคิดร้ายนะครับไปทำผิดกฎหมาย คิดว่าจะเอารวยทางลัดอย่างนี้นะมันก็จะเป็นปัญหา คือไปฟังเพื่อนฝูงแนะนำหรือว่าใครหุ้นส่วนมาชวนอย่างนี้นะ ต้องรอบคอบละ มีโอกาสที่จะไปพบกับความวิบัติได้ง่ายอันนี้ก็เตือนไว้นะ สำหรับคนราศีมังกรนะฮะ ส่วนด้าน กรรมะ
การงาน
การงานนี่คือปัจจัยภายนอกนะฮะ
เป็นยังไง
ถ้าดูปัจจัยภายนอกแล้วกรรมะดาวศุกร์ก็ดีนะ
งานโดดเด่น
งานเด่นก็คนเลยจะเข้ามาร่วมด้วยไงตรงนี้ต้องระวังเลยนะ
อ๋อ ระวังทำไมอ่ะก็งานโดดเด่น
เอาเขาจะมาชวนเป็นหุ้นอะไรต่างๆลงทุนไงคุณไม่มีเงินขยายใช่ไหมผมจะออกให้เอาไหมอะไรเงี้ยอนาคตก็จะเป็นเรื่องไง นะอย่าโลภจะนำความ
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ
อย่าโลภอย่าโลภ ถ้าโลภเมื่อไหร่ลาภจะหายนะฮะลาภจะหายเพราะว่าดูจากภพสุภะนะฮะ สุภะของคุณก็ไม่ค่อยดีตอนนี้นะ
ทำไมเหรอ
ดาวพุธไงแล้ว ดาวพุธมันโคจรอยู่ไหนรู้เปล่า
มันจะเกิดเหตุมาจากใครทำให้มันเสียล่ะ
ตัวคุณเองแหละตัวคุณเองนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
แม่ ไม่มีใครหรอกตัวเองทั้งนั้นแหละนะ ตอนนี้ก็มาดูดาวอังคารตอนนี้มันจะย้ายนะ
ย้ายไปไหน
มันคือว่า มันย้ายจากราศีพฤษภไปอยู่ราศีเมถุน
มันหมายความว่ายังไงล่ะ
ลาภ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 
อันน่ะ
พบลาภพบลาภแต่ลาภมันไม่นิ่งไง
อ๋อ
แต่ในสิ่งที่มาตอนนี้คิดว่าอย่าคิดว่าหวานละแม่ลาภมานะ
มันจะมีอะไรแอบแฝงมาด้วย
ใช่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  อาจจะมีไอ้แมลงสาบแฝงมาอยู่ในลาภ
ไม่ได้มากกับข้าวเหนียว <laughs> หมายถึงลาภลอยลาภเสี่ยงโชคอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีต้องระวังนะอย่าไป
เหรอ มันไม่นิ่งมันยังไม่นิ่ง
ไม่นิ่งดาวมันกำลัง
อืม
วับวับวับอยู่นะ
อืม
ฉะนั้นก็เลยบอกว่าอาศัยญาติพี่น้องกันแล้วกัน
ญาติพี่น้องดีเหรอ
ก็ปรึกษาเขาสิ
ยังไง
ก็ปรึกษาเขาว่าไอ้อย่างเงี้ยมันจะเหมาะไหมดีไหม นะ ว่าเขาก็จะมองว่าเอ้ยมันไม่ดีนะอย่าไปยุ่งกับเขานะ
อืม
เขาจะแนะนำ
อืม
คือญาติพี่น้องไม่อยากเห็นเราล่มจมนะแต่บางทีเราดีอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เห็นไหมอยากให้มันดียิ่งขึ้นอ่ะนี่แหละความโลภเข้ามาหา
อืม
คนเราถ้าไม่มีกิเลสนะฮะไม่มีตัณหาแล้วไม่มีความโลภ มันก็ไม่มีความละโมบเข้ามานะ ตรงนี้แหละครับผมเห็นหลายคนแล้ว
เป็นไง
ตอนเวลากำลังจะรุ่งนะ2 ปีนี้ก็รุ่งปั๊บคนเข้ามาร่วมปั๊บนะโอ้โหรุ่งใหญ่รุ่งใหญ่นะพอปีที่4ที่5ร่วงพลอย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 เลยครับนะ
อืม
เห็นไหมเพราะมัน
แล้วแบบนี้คนรักคู่ครองไม่ช่วยเหรอ
ความรักคู่ครองเขา มันก็อยู่ในเกณฑ์มันปกติคือผู้หญิงก็บางทีบางคนเข้ามาเป็นแม่บ้านอ่ะ
อ่า
เขาไม่อยากมายุ่งกับการงานเลยนะ
อ้าวแล้วถ้าชาวราศีมังกรเป็นผู้หญิงอ่ะสามีไม่ดีหรือไง
เอา เจอสามีเป็นเกย์แล้วยุ่งเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ เออ ประเภทมีสองโลก
คุณเนี่ย
มีโลกสองใบ
เราดูให้คนวัยไหนเนี่ยคนวัยรุ่นใช่ไหมคนวัยทำงานใช่ไหม
<laughs> อ่ะ
ยังไม่มีไม่เคยมีคู่กันตอนเนี้ย
เหรอ
มีแต่แฟน
อ๋อ
ส่วนมากเขาไม่อยากมีภาระ ถามหลายคู่แล้ว
เหรอ
แต่ผมยังไม่พร้อมผมยังไม่พร้อมรอให้มีบ้านก่อน
อืม
แต่มึงชาติหน้าจะมีบ้านไหม
<laughs>
เองซื้อแต่คอนโดอยู่เองไม่ซื้อบ้านอ่ะ
เออ
เห็นไหม
อืม
ก็เดี๋ยวไม่มีลูกให้มีร้านให้ลูกเด็กเล่นอะไรเงี้ยโอ้คิดไปไกลนะ
อืม
จากนั้นก็จะบอกว่าสมัยนี้เขาไม่ค่อยมีอ่ะ เขาไม่ค่อยอยากมีลูกให้มันรุงรังใช่ไหม
อืม อ่ะ
โบราณเขาบอกว่าอะไรว่าไปสิ
ไม่มันหมดเวลาแล้วอยากพูดอะไรก็พูด
ก็พูดไปสิ
<laughs> มันพูดแล้วเหรอ <laughs> อ่ะสรุปส่งท้ายของชาวราศีมังกรนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกรในเรื่องของหน้าที่การงานนี่โดดเด่นเป็นพิเศษเลยแล้วก็จะมีคนเข้ามา เอาทุนมาให้ก็อย่าเพิ่งไปใจร้อนเพราะว่าอาจารย์ให้7เต็ม10นะจ๊ะแต่ทางด้านการเงินระวังถูกหลอกได้ก็เอาไป5เต็ม10ทางด้านความรักก็ยังปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เอาไป5เต็ม10เช่นเดียวกันวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้สดๆที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ